ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วงน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูนะครับก็เป็นเก็บตกจากวันเสาร์เมาท์มีมนั่นเองโอเคอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ น้องพอลฮาร์เปอร์นะครับไม่ได้ออกแน่ๆรู้ได้ยังไงว่าไม่ได้ออก โอเคฮัลโหล
ว่าไงเพื่อน
ฮัลโหล
เออ
เออ ว่าไงว่าไง
ยังไงวะเนี่ย อ๋อ
อ๋อมึงโทรมากูอะฮัลโหล
ใครโทร
โทรให้คนอื่นโทรมาหากัน
มึงอะโทรเนี่ยมันขึ้นสายมาเนี่ยว่ามึงโทรหากู
เออ เดี๋ยวแล้ว
กูโทรตอนไหน
เออ
กูไม่รู้เนี่ยมึงขึ้นโทรว่ามึงโทรหากูเนี่ย
เออ
กูไม่ได้โทรแล้วเสียงไมค์มึงอย่างแตกเลยไอ้เหี้ย
<laughs> มีเลื่อนให้ด้วยนะ
เดี๋ยวนะทำไม
เออ
เออเนี่ยโอเคละเหมือนเมื่อกี้มึงพูดอยู่ในห้องน้ำอ่ะแล้วมึงแบบ
เออ
ตะโกนใส่ไมค์อ่ะ กูไม่ได้โทรหามึงเลยนะ
เออ โอเคสรุป โดนเพื่อนแกล้งนี่ครับแบบนี้
เดี๋ยวนะ นี่ไอ้มุมหรือแก้ววะเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย
กูคือแก้ว
ฮัลโหล
เออ
แต่มึง กูคือแก้วแต่มึงเอาเฟซมึงโทรมาหา
แล้วทำไมเป็นเฟซอีหวาน
เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป
มึงเอาเฟซมึงโทรมาหา
ไม่ตอนเนี้ยหน้าจอกูคือเฟซไอหวาน
เดี๋ยว
นี่คือเฟซกูเพื่อนมึงตั้งสติมึงใจเย็น นี่คือเฟซกู
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ
แก้ว
ชื่อรัติพัฒน์แดง
เออ
เดี๋ยวมึงใจเย็นเหี้ยมึงใจเย็นแล้วฟังกูนะ
เออ โอเค
ว่าตอนนี้ที่มึงโทรมา มันไม่ใช่เฟซมึง
อืม
กู ไม่ได้โทรหามึง
อืมเอา
แล้วมันก็คือเฟซกู
แล้วมึงโทรหากูเนี่ยแล้วกูกดรับเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูไม่ได้โทรเว้ยไอ้เหี้ย
อย่าหาทำนะครับแบบนี้สับสน
มึงเห็นบ่ข้างล่างนั่นเต้นม้วนกบกบกบอยู่นั่นมึงเห็นบ่แขนกับบ่มีนั่น
อืม อืม
เขายังมีความสุขมึงนี่ครบ32ประการมึงคือเศร้าอยากตายแท้
เออเออ
มึงพากูไปถามเราดู
เออไปกูจะพาไปถาม
โอเค พาไปถามดู
อันพ่อใหญ่ไปถามเจ้าคักๆไง เจ้าคือเต้นมีความสุขแท้
เออ
นี่หมู่ผมนี่ ครบ32ประการเมื่อกี้มันเกือบฆ่าตัวตายบัดเจ้าเนี่ยนะบ่มีแขนบ่มีหยังเลยนี่เจ้าคือเต้นมีความสุขคักแท้
คันอะไรสักอย่าง
เป็นม้วนแม่งไหนบ่แดงกัดทำกูจะตายมันเก่ากู
หาหัวเอ้ย
กูนี่หัวแม่งยังมาเก่าอ่ะกูได้เป็นหยัง
ถ้าไม่ได้ออกวันเสาร์เมามีมขอออกเก็บตกละกันโอเค
แม่ง นั่นแม่งช้อนงอเลยแม่งไม่กินแม่งแล้วกินลำบาก
อืม โอเค เออ เอ๊ะ
<laughs> ใช้ช้อนเหมือนกันก็ได้ครับ
ไอกระป๋องแรกมันไม่มีที่เปิดอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรโอเคโอเคได้ เฮ้ยที่นี่มันว่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ะ เอาโอเคแก๊งนี้อีกแล้วแก๊งตาโตนะครับ ไอ อันนี้ขายของใช่ไหม โอเคขายของ แต่ไม่เป็นไรยังไออยู่ ไม่ใช่ละ อืม <laughs> สมนะครับ สมกับชื่อคลิปว่าน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู ใช่ สมชื่อรายการจริงๆนะครับ น้องเอาอะไรมาให้พี่ดูเนี่ย เหมือนเคยดู แต่ไม่เคยดูอ่ะ
ผมไม่เคยคบเพื่อนเพื่อหวังผลประโยชน์
ครับ
ถ้าถามว่าทำไมผมถึงกล้าพูดได้เต็มปากว่าผมไม่เคยคบเพื่อนเพื่อหวังผลประโยชน์
อ่า
ฟังนะ
อ่าครับ
และฟัง
ครับ
เราทั้งคู่ต่างไม่มีประโยชน์เพื่อนก็ไม่มีประโยชน์กูก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยไม่หวังผลประโยชน์
<laughs> เฮ้ยนี่มันน่าเศร้านะเนี่ย ป้อนนมน้อง <laughs> เก็บตกแซบๆครับ ทำไมเนี่ยผมยังโอ้อ่านไม่ออก เหมือนจะปวดโตดเลย ไม่ได้ยินเว้ยกระซิบ แถมตอน ครั้งที่6ค่ะ
ดูนะดูนะดูนะอาตาม ล้างมือมึงแล้วพวกมันกำลังมาแล้วพวกโอไลบ้าไวรัส รีบล้างมือซะสิเว้ยกูล้างไม่ได้ล้างมือมึงเดี๋ยวนี้แหละ กูบอกว่าไม่ได้ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
โอเคโอเคอ่าฮะตอบกูตอบลั่นบ้านเลย อายชิบหาย555ยังไงอ่ะ อือหือ
คำถามมะนาวผลละ5 บาทซื้อ3ผลข้อใดถูกก12ข14ค15
มะนาวผลละ5 บาทซื้อ3ผลข้อใดถูกผลละ5ซื้อ3ผล5 3โอเค
มะนาวผลละ5 บาทซื้อ3ผลข้อใดถูกก12ข14ค15ตอบดังๆคำตอบคือข้อ
แล้ว
คำตอบคือข้อกอไก่
เอา
12 บาท
ทำไมแม่ค้าลดให้
ก็โจทย์ถามข้อใดถูกไง เสือกตอบซะแพงเลย15
อะ ได้ด้วยเหรอจานได้ด้วยเหรอ รอเก็บตกครับ
เมื่อแมวนอนหงายและโชว์ท้อง มันเป็นวิธีการในการพูดว่า เฮ้ นี่เป็นเรื่องธรรมดา
ไม่ใช่แล้วไม้กวาดห้องอื่น
ไม้กวาดห้องอื่นหล่อเฟี้ยวขนเต็มไปหมดไม้กวาดห้องผมเหลือแต่ก้านน่ะมึงลองคิดดูผมตอนป.6 ที่เดินข้ามขาเพื่อนตอนนั่งเฮ้ยทำไมมึงไม่เหยียบหัวกูเลยล่ะคนรู้สึกว่าผมมึงท้ากูหรือเมื่อเราสวดมนต์แห่งองค์พระศาสดาจารย์ทรงศาสนา
อือฮะ อ่าโอเค อืมดูอะไรสักอย่าง ว้าโอเคลิกโลลิกโลโผ จบนะครับ มาแล้ว อืม ใช่รู้สึกเหมือนกันข้าวมันไก่
เท่าไหร่ครับเนี่ย
พี่ไหวเท่าไหร่คะ
ปกติขายเท่าไหร่
1,500ได้ไหมคะ
แพงชิบหายเลยข้าวมันไก่เฮียอะไร
อือฮึ
ข้าวมันไก่ 1,500แพงจังอ่ะ
1,500 ยังแพงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ข้าวมันไก่อะไรตอนนี้พี่
นี่ไงก็นี่ไงข้าวมันไก่พนักงานเนี่ยเจ้าเก่า
เนี่ยเจ้าเก่าเนี่ย ใช่เจ้าเก่าวะเนี่ย อะไรข้าวมันไก่อะไรโคตรแพงไปกินที่อื่น
โอเคน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู ไม่ได้ออกแหละดูทรงโอเคดูสิได้ออกไหม ไม่ใช่ไม่ได้ออกนะครับเคยออกไปแล้ว อันนี้เคยดูแล้วนะครับแต่ อีกสักรอบเดี๋ยวผมจะหาเพลงมีมบอส พวกดาร์กโซใส่นะครับ นั่นแหละ
นี่เบิ่งสกิล สูงยาวเข่าดี
มีเป็นแรงบันดาลใจ
อืม จาหลอดเจ้า บ่เฮ็ดให้ผมผิดหวังอีหลีจาหลอด แรงบันดาลใจเจ้าดีอีหลี ส่งครั้งแรกครับฮาของจริง จะเชื่อได้ไหมดูสิ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอน how to เดินยังไงให้
How to เดินยังไง
น่าจับตาให้คนมองนะครับสเต็ปง่ายๆเดินแกว่งเท้าพร้อมกับพางมือครับเดียวกันเช่น
โอเค
หรือถ้าจะ advance กว่านั้นนะครับ ก็คือแกว่งมือพร้อมกันแล้วก็เดิน
เออ
เอาผมยกใช้อย่างอื่นได้นะ หรือว่าจะเป็นแบบ
ใครไม่มองก็แปลกแล้ว
มือธรรมดาแต่ว่าเท้าเนี่ยไปพร้อมกันก็จะเป็นแบบนี้
โอเค โอเค ใครไม่มองก็แปลก อีกสักอัน มึงยังมีทิ้งทวนอีก โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากก็ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงนะครับก็ เขามีปาร์ตี้อะไรนะครับเสียงดังมากไม่เป็นไรนะครับมาทบให้วันนี้แล้วกันแล้วเจอใหม่พาหน้านะครับบายสวัสดีครับเย้